ชุมชนศาลาแดงเหนือ เป็นหมู่บ้านของชาวไทยเชื้อสายมอญ ที่อพยพมาจากเมืองเมาะตะมะ ในสมัยรัชกาลที่สอง ชุมชนแห่งนี้ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี เป็นชุมชนขนาดกลางอยู่กันเป็นกลุ่ม เงียบสงบ และยังเป็นชุมชนที่ได้รับรางวัลหมู่บ้านดีเด่นด้านความสะอาดอีกด้วย
แม่สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
นี่ลูกไม้แฟนผมครับผม
ทานข้าว
ทำอะไรอะคะ
แม่จะทำข้าวแช่เลี้ยงค่ะ
อ๋อ หนูให้หนูช่วยไหมคะ
มาเลยมาเป็นลูกมือแม่เลย
ได้ค่ะ
ชุมชนศาลาแดงเหนือ ยังคงประเพณีและวิถีชีวิตของชาวมอญที่ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเอาไว้ รวมถึงอาหารพื้นบ้านของชาวมอญอย่างข้าวแช่ ซึ่งเป็นอาหารที่ทุกบ้านในชุมชนต้องทำเป็น
คุณแม่คะจะรู้ได้ไงคะว่าข้าวมันสุกอะ
จะดูเม็ดข้าวบานๆอ่ะ
อ๋อค่ะแล้วอย่างนี้ถือว่าบานยังอะ
ยังค่ะสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งเม็ดบาน
อ๋อ ค่ะ
กระเทียมดอง
อะไรนะคะ ผักกระเทียม
แล้วกระเทียมดอง มันสุกก่อน
ผัดจนมันเป็นสีน้ำตาลเหรอหรือว่า
อ๋อไม่ใช่สักพักหนึ่งอ่ะให้มันสุกหน่อย
ไข่ให้มันทำไม
ให้มันสุก
ทำไมต้องผัดกับไข่
ใส่ไข่มันจะอร่อยขึ้น
อ๋อ
ข้าวแช่ เป็นอาหารพื้นเมืองที่ถือว่าสำคัญของชุมชนชาวมอญ เพราะที่นี่จะมีประเพณีการส่งข้าวแช่ ซึ่งจะทำกันในช่วงประเพณีสงกรานต์ของทุกปี